การแข่งขันเรือยาวประเพณีเนี่ยเป็นกีฬาชาวบ้านที่สะท้อนให้เห็นถึงความงดงามของวิถีชีวิตที่ผูกพันแนบแน่นกับสายน้ำเรียกได้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมแห่งสายน้ำเลยก็ว่าได้ครับ
บุกเข้าไปสู้เข้าไปผ่านมา300 เมตรยกเข้ามา ยกเข้ามา300 เมตรแล้วใกล้จะวัด400 เมตรแล้วไล่เข้ามาลูกไม่พายไม่พายเอา
สำหรับการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของจังหวัดสกลนคร นอกจากสีสันความสนุกสนานความสมัครสมานสามัคคีของเหล่าฝีพายและชาวบ้านที่ต่างร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็ยังมีไฮไลท์สำคัญอีกอย่างนั่นก็คือการสืบสานศิลปะการรำหางนกยูงบนหัวเรือครับ การรำหางนกยูงบนหัวเรือเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ในการแข่งขันเรือยาวของจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากและก็มีให้ชมที่เดียวในประเทศไทยคือที่จังหวัดสกลนครนี่แหละครับ
จังหวัดสกลนคร แล้วก็ทางจังหวัด
หนุ่มใหญ่ที่ออกลีลาร่ายรำหางนกยูงอยู่เนี่ยก็คือคุณประนตกันเสนาแชมป์รำหางนกยูงบนหัวเรือเมื่อปี 2553 พี่ประนตเนี่ยเล่าให้ฟังว่าการรำหางนกยูงเนี่ยมีมานานนับร้อยปีแล้วนะครับโอ้ยนานพอๆกับรำมวยโบราณศิลปะคู่เมืองสกลนครนั่นแหละครับแต่ได้มีการนำมาประยุกต์ใช้รำกันบนหัวเรือแบบนี้เนี่ยเขาเริ่มกันมาตั้งแต่ปี 2537 ครับ
ประวัติความเป็นมาการรำหางนกยูงบนหัวเรือนะครับ มีมาตั้งแต่โบราณตั้งแต่รำมวยโบราณนะครับ เพิ่งมาคิดค้นริเริ่มการประกวดรำหางนกยูงบนหัวเรือ ในปีพ.ศ. 2537 ครับ เพื่อเป็นการถวายแม่ย่านาง ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถวายหลวงพ่อพระองค์แสน นกยูงมีความสวยงาม ลักษณะท่าทางของนกยูงมีความอ่อนช้อยในตัว แล้วก็แข็งแรงในตัว จึงเกิดท่ารำหางนกยูงบนหัวเรือครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ
และเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานการรำหางนกยูงให้คงอยู่คู่กับการแข่งขันเรือยาวประเพณีของชาวสกลนครเขาจึงมีการจัดการประกวดรำหางนกยูงในการแข่งขันเรือยาวประเพณีของจังหวัดสกลนครสำหรับกติกาในการแข่งขันกำหนดไว้ว่าจะต้องมีผู้รำหางนกยูงซึ่งเป็นผู้ชายหนึ่งคนต้องเป็นผู้ชายและรำอยู่บนหัวเรือส่วนนางรำที่รำประกอบและก็ฝีพายนี่ไม่ได้มีการจำกัดจำนวนโดยท่ารำที่ใช้ในการประกวดจะมีท่าบังคับอยู่ด้วยกัน6ท่าซึ่งประกอบไปด้วยท่าไหว้ครู ท่านกยูงรำแพน ยูงพิษสมัย รำแพนปักหลัก ยุงฟ้อนหาง และท่าสุดท้ายคือท่าปัดรังควานครับโอ้ย โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าชายหนุ่มนี่เขาจะมีลีลาการรำหางนกยูงได้อ่อนช้อยขนาดนี้ดูสิครับทั้งท่วงท่าหน้าตาดูประหนึ่งว่ากำลังสวมวิญญาณเป็นนกยูงก็ไม่ปานนะเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะมาสัมผัสความสนุกสนานของบรรยากาศการแข่งขันเรือยาวและชมความสวยงามของการร่ายรำหางนกยูงด้วยตาตัวเองปีหน้าออกพรรษาก็ต้องตรงดิ่งมาที่จังหวัดสกลนครมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามอย่างนี้ให้คงอยู่เป็นมรดกคู่สายน้ำสืบต่อไปครับผม
ค่ะจากสกลนะคะไปกันที่สระแก้วบ้างดีกว่านะคะ